ก็สวัสดีทุกคนอีก ไม่ใช่อีกครั้งดิ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมเอง The FoxWinZen ชื่อเป็นทางการนะ โอเค ฮะ ผมได้รับ อะไรวะ รับสารจากเพื่อน
A word of advice, don't break the law.
ว่าให้สุ่มกาชา
Huh. Is there anything else?
แบบอัดคลิป
Yeah, seriously, don't break the law.
ก็เลยจะมาอัดคลิปกัน สุ่มกาชา ใช่ วันนี้เป็นวันที่ตู้อัศนีฝ่ารัตติกาลหรือก็คือคลอรีนนะครับ เข้ามา เพื่อไม่เสียเวลา เราจะมาดูกันก่อนนะ โอเค ผมไม่มีการันตีหน้าตู้นะ ล่าสุดที่กดไปคือชิโอริ โอเค สะสม3โล ไป ไม่พูดมากทำเพลง กดไป 13 13 ม่วงอยู่ ขออนุญาตสคริปต์นะครับ โอเค ผมดาวเต็มหมดแล้ว 23 ไม่มา เฮ้อ 33 ยังไม่มา ดูท่าน่าจะลึกนะครับ 43 43 ยังไม่มานะครับ และตัวใหม่สีดาวก็ยังไม่ออกนะ 53 53 ออกนะครับ โอเค ถือว่าออกก่อนซอฟซิตี้ ซึ่งก็ได้มาแล้ว
Greetings. I am Clorinde, a champion duelist of the Court of Fontaine.
เฮ้ย แน่
If you wish to hire my services, please state the nature of your dispute. You may leave out any extraneous details.
ผมก็
Those are no concern of mine.
ถ่ายคลิปเดียวๆเลย เสียงรถเสียงอะไร อัดหมดไม่สนลูกใคร โอเค แล้วก็ได้มาแล้วสำหรับคลอรีน ตัวดาบธาตุไฟฟ้า ดาบเล็ก 5 ดาว ก็ถือว่า ดวงดี โอเค ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ 53 โอเค สรุปคือตัวใหม่ไม่ออกนะครับ 4 ดาว ซึ่งก็ไม่เป็นไร เพราะไม่ได้อวย ได้มาแล้วครับ 53 โร ถือว่าใช้ได้ ซึ่งสถานีต่อไปก็คงเป็นซิกวินนะ 5 ดาว อีก 20 กว่าวัน <laughs> โอเค ส่วนไอเทมก็คงไม่กด กด 2 รอบแล้วก็หลุดตลอดก็คงไม่กดแล้วนะ โอเค ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย อย่าอาเจ โอ้ย กระตุก
Into the shadows.
โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถือว่าดวงดีใช้ได้ ไปละ